สภาพอากาศในบ้านเราวันนี้ฝนอาจจะตกลดลงนะคะ แต่ว่าก็ยังมีพื้นที่เสี่ยงเกิดพายุในพื้นที่ตอนบนได้นะ จากนั้นเนี่ยช่วงสักประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนถึง หนึ่ง พฤษภาคมเนี่ยก็จะเกิดพายุฤดูร้อนกลับขึ้นมาอีกครั้งนะคะ ขณะที่ก็ยังพบความเสียหายจากพายุฤดูร้อนในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาค่ะ โดยที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะคะเขาบอกว่าต้นมะพร้าวเนี่ยมันหักแล้วก็โค่นทับหลังคาบ้านค่ะทำให้คุณตาวัย แปดสิบ ปีนี่หวิดสิ้นชื่อทีเดียวนะคะ ต้องกระเสือกกระสนคลานออกมาขอความช่วยเหลือค่ะ โดยบ้านที่เกิดเหตุก็คือบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านบึง อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีค่ะ ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปตรวจสอบนะคะหลังจากที่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งที่ชื่อว่าพัชนีสมตำริค่ะ โพสต์รูปภาพบ้านที่ถูกต้นมะพร้าวเนี่ยล้มทับบ้านพร้อมกับมีข้อความขอความช่วยเหลือด้วยนะคะ โดยไปพบกับนายกระแสทองมาอายุ แปดสิบ ปี เป็นเจ้าของบ้าน แล้วก็ไปพบร่องรอยความเสียหายของหลังคาบ้านเนี่ยเปิดหลายแผ่นทีเดียว ขณะที่ต้นมะพร้าวที่ล้มทับก็ยังอยู่ที่เดิม เหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะทำให้คุณตากระแสค่ะ ได้รับบาดเจ็บมีแผลที่ใบหน้าเย็บถึง สิบ เข็มด้วยกันค่ะ คุณตากระแสเนี่ยเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่าวันที่ฝนตกหนักก็คือวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะคะ คุณตาเนี่ยเข้าไปนั่งหลบฝนภายในบ้าน แต่ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยลมมันแรงพัดค่ะ จนต้นมะพร้าวเนี่ยโค่นมาทับหลังคาบ้าน จากนั้นก็พยายามร้องเรียกให้คนเนี่ยมาช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีใครได้ยิน ก็เลยต้องพยายามคลานออกมาเนี่ยแหละค่ะ จากซากหลังคาบ้านแล้วก็ออกมาตะโกน จนเพื่อนบ้านเนี่ยมาได้ยินแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือพาส่งโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ
เหตุเนี่ยเกิดเหตุประมาณช่วงกี่โมงครับ
มัน สี่โมงกว่ามั้ง
อืมช่วงฝนตกลมแรงๆอะเนาะ
นั่นนะอย่างนั้นนะ
อืมแล้วคุณตานอนอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ก็ฝนมาลมแรงผมก็รถรถเขาไปนั่งอยู่ร้านร้านข้างในที่เคยนอนนะ
ครับ
เออทีนี้ฝนมันก็สาดเข้ามาลมก็ใส่เข้ามา สักพักเดียวเนี่ย เสียงมันควบมาแล้วก็ยุบมาเลยผมหาทางออกก็ไม่เจอ เรียกลูกสะใภ้ก็ไม่ได้ยินเพราะลูกสะใภ้มันก็มาติดหลานมันอีกมันอยู่นี่ผมอยู่นู่น
อืม
ไม่รู้ทำไง ดันตรงไหนก็ดันไม่ไหว ดันตรงไหนก็ติดกับกระเบื้องติดอะไรนั้น ก็เลย ก้มไปลอด ลอดโต๊ะไอ้โต๊ะไม้ไผ่โต๊ะแค่ แล้วก็ลอดคานออกมา
แล้วนี่ตาตาได้รับบาดเจ็บนี่ก็คือมีศีรษะนะครับ
ก็
หัวแตก
หัวนี่โนแล้วก็เนี่ยตรงนี้ใต้ตาเนี่ยเย็บไปสิบกว่าเข็ม
อืมสิบกว่าเข็มเลยเนาะ
ครับ
ครับ แล้วต้นมะพร้าวเนี่ยตาอยากให้เอ่อ เขามาดำเนินการยังไงอะครับ
ก็ให้ ก็ให้เขาช่วยกันเอาเอาออกฮะ
คุณตาอายุตั้งแปดสิบปีแล้วนะคะ
ครับ
คือคุณตาท่านนี้พักอาศัยอยู่ในบ้านเนี่ยเพียงลำพังค่ะ ดังนั้นก็ไม่มีกำลังที่จะเอาต้นมะพร้าวที่ล้มทับบ้านออกไปได้ ก็อยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่ทางเทศบาลตำบลเนี่ยมาช่วยตัดต้นมะพร้าวออกไปให้หน่อยนะคะ แล้วก็ทั้งที่ล้มไปแล้วแล้วก็ยังเหลืออยู่ใกล้บ้านด้วย เพราะว่าถ้าปล่อยไว้ไปเนี่ยก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นมาอีก เพราะว่าฝนมันยังตกอยู่นั่นเองนะคะ
ครับอ่ะไปดูที่ศรีราชาครับอำเภอศรีราชาชลบุรีเนี่ยฮะบ้านจัดสรรนะคุณผู้ชมพายุถล่มหมู่บ้านจัดสรร The Season Valley สอง ในพื้นที่หมู่สามตำบลสุรศักดิ์ครับทำให้มีบ้านเรือนในหมู่บ้าน หลังคาเนี่ยนะครับบอกว่าพัดปลิวเสียหายกว่า สิบสี่ หลัง หลายครอบครัวบอกไม่สามารถที่จะนอนพักค้างคืนในบ้านได้นะครับซึ่งในนั้นก็คือครอบครัวของนายวีรยุทธ์สุดเจริญบอกว่าซื้อบ้านมาเนี่ยได้สี่ปีแล้วไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้โดยที่บ้านตนเองและบ้านข้างๆถูกลมพัดหลังคาปลิวจนไม่สามารถพักอาศัยได้รวมอยู่เจ็ดหลังตอนนี้ลำบากเพราะนอนพักในบ้านก็ไม่ได้ข้าวของในบ้านก็เสียหายนายวีรยุทธ์บอกแบบนี้ครับว่าตนเองนั้นเป็นคนหาเช้ากินค่ำไม่มีเงินซ่อมแซมบ้านนะครับอยากให้หน่วยงานรัฐเข้ามาตรวจสอบโครงสร้างของหมู่บ้านว่าได้มาตรฐานไหมในการก่อสร้างพร้อมกับฝากถึงเจ้าของโครงการอยากให้ออกมารับผิดชอบด้วยนะครับไปต่อกันที่ขอนแก่นครับพันเอกอวยชัยเอกกุลผู้บังคับ กองพันมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ครับได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยและจิตอาสาพระราชทานเข้าช่วยเหลือในการตัดต้นไม้ที่ล้มทับอาคารบ้านเรือนรวมทั้งซ่อมแซมหลังคาบ้านให้กับประชาชนในพื้นที่ของหมู่ ยี่สิบ บ้านหนองบัวดีหมีตำบลท่าพระอำเภอเมืองขอนแก่นครับถูกพายุฤดูร้อนพัดถล่มเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาโดยร่วมกับเทศบาลตำบลท่าพระและประชาชนในพื้นที่ครับเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบครับ
ทางนี้นะคะทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาก็รายงานสภาพอากาศในวันนี้บอกว่าพื้นที่ประเทศไทยตอนบนฝนเนี่ยจะลดลงนะคะประมาณกว่า สองถึงสาม วัน แต่ว่ายังมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งเกิดขึ้นได้ โดยมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ในพื้นที่ภาคเหนือค่ะ เพราะฉะนั้นขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงแล้วก็ลูกเห็บตกจากนั้นในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคม ประเทศไทยตอนบนนะคะ ก็จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นอีกครั้ง โดยมีลักษณะของพายุฝน ฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง มีลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ด้วยค่ะ